ที่ผมแบบเข้าไปดูไงแบบ แม่งเด้งมาคอมเมนต์อะเหมือนคนละโลกกับ TikTok เลย ไม่เอาไลน์สั่งของออกเอาออกไง อ๋อ แมนยูได้ในนี่แล้วนะเซิร์กซี่เดอริกก็น่าจะได้แหละผมว่าเทนฮาร์ดเขาชอบ เขาชอบนักบอลฮอลแลนด์อ่ะอีริกเทนฮาร์ดอ่ะ ใช่ เกินจริงมากแอปฟ้าผมเห็นนะแต่ละคนอ่ะโอ้โหแม่งแบบ ปากแม่งแบบสุดยอดอ่ะ ปากแม่งสุดยอดจริง หนักสุดเลยอ่ะ ฟ้องสักห้าเคสเหรอ ปากแม่งหนักมากอ่ะผมเข้าไปดูแบบมันมีคลิปที่ผมเดินข้ามถนนน่ะ ผมก็ลงฮาฮาไง ผมก็ลงฮาฮาใน TikTok ไงโอ้โหปากแม่งหนักแบบ เฮี้ยแม่งเฟี้ยวมากอ่ะ ใช่ครับถ้าจิตไม่แข็งนี่หลอนได้เลยอ่ะ ฟ้องเอาตังค์ไปซื้อรถด้วยเหรอ <laughs> เอาไหมแล้วก็จะแบบ จะจะผ่อนรถเดือนทีนึงก็ฟ้องทีนึงจะผ่อนรถงวดนึงก็ฟ้องงวดนึงจะผ่อนรถงวดนึงก็ฟ้องงวดนึง อ๋อ <laughs> ทำรายการอยู่นะล้างผมไม่อยากทำรายการไอ้นี่มากนะ เอฟ ซี ล้างบางเกรียนคีย์บอร์ดอะ ชื่อรายการล้างบางเกรียนคีย์บอร์ดนะครับอยากทำมากแล้วก็ แต่ละแต่ละเทปเนี่ยก็จะเป็นดาราที่มาขอความช่วยเหลือแบบ เป็นดาราที่เขาแบบโดนด่าอะไรเงี้ยมาขอความช่วยช่วยเหลือ แล้วเราก็ต้องมีทนายประจำแบบประจำรายการอะ แล้วก็ไปตามหาบ้าน คนด่า ประมาณนั้นอะ อยากทำมากเลยแต่ตามกฎหมายมันทำไม่ได้นะ น่าจะทำไม่ได้นะไม่แน่ใจ ใช่ครับตามกฎหมายมันทำไม่ได้ครับ ช่วยเหลือตัวเองก่อนเถอะ อ่าอ่าใช่มันอาจจะเป็นแบบการคุกคามเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นละมั้ง สั่งเสื้อโอนบัญชีอะไรเหรอครับ โห ต้องถามไอเลยอะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดมีคนส่งบัญชีมาให้ก่อนอย่าโอนนะครับ อย่าโอนนะครับไม่ไม่เคยส่งบัญชีให้ก่อนนะครับอย่าโอนนะครับ จริงๆคอสามมันไม่ใช่คอสามขนาดนั้นนะ เอฟ ซี มันเป็นแบบ คอพิเศษอะที่ผมทำมาเนี่ยผมมามา เยอรมันใช่ไหมล่ะแล้วก็เดี๋ยวจบจากเยอรมันอะผมไปอังกฤษถึงวันที่สิบเก้าผมก็เลยทำคอมาเป็นคอแบบ ทำคอมาเหมือนแบบคอกวนตีนเฉยๆอะ เอฟ ซี คอแบบคอเล่นๆอะ เอลตูนสกาย เลเวลสามแปดแล้วเหรอเอลตูน โอ้โห ไวจังอะ thank you น้องไม่เป็นไรจ้าเอลเอลตูน thank you จ้าเลเวลสามแปดแล้วเหรอ ขึ้นไวมากเพิ่งเล่นเองนี่ ใช่ครับจะเป็นคอแบบคอชับสวัสดีจ้าเอเอลตูนจะเป็นคอเฉพาะกิจครับเป็นคอแบบหลอกขายแฟนคลับครับ ผมตั้งชื่อคอเลยผมจะเขียนบนเสื้อเลยว่า เซลล์เฉพาะลอนดอนเสื้อตัวนี้ทำมาเพื่อหลอกขายแฟนคลับเพราะว่า หาตังค์เที่ยวเพราะว่ามาเที่ยวสิบวันแล้วก็ไม่มีรายได้ แต่ว่าไม่ได้อยากให้พี่ๆซื้อนะครับซื้อเฉพาะที่ชอบนะครับ เสื้อยังขายดีไหมก็ขายดีครับ คอแรกขายเยอะมากครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับคอแรกตั้ง สองพัน กว่าตัวมั้ง แล้วก็คอที่สองอะผมขายแค่พันตัวไงก็หมดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ขอบคุณนะครับจริงๆก็อยากขายเยอะแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะขายเยอะมันจะดูแบบไม่อยากได้ไง มันจะดูแบบว่า ไอเนี่ยไอ้หินมันจะดูแบบไม่น่าได้อะ แต่พอทำพันตัวแล้วขายหมดอะดูเท่ไง ดูแบบดูเท่อะ <laughs> เหมือนแบบเปิดคอนเสิร์ตแล้วขายหมดอะ ใช่ใช่ใช่คอแรกคอแรกพี่พี เอฟ ซี ผมน่ารักอ่ะเหมือนแบบช่วยกันซื้อขอบคุณนะครับส่วนคอต่อไปก็รู้ว่าจะไม่ได้ขายดีเท่าคอแรกกันละแต่ว่าก็ ใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับ ประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าผม เฮ้ยไอตูนพอแล้วน้องโอ้โห มีแต่ผู้หญิงให้ชีวิตกูนี่สุดยอดจริงๆ ขอบคุณนะจ๊ะเอลตูน เอฟ ซี ไปตามน้องเอลตูนเยอะๆนะครับ ขอบคุณนะครับ พอแล้วนะจ๊ะเอลตูนจ๋าพอแล้วจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ โอ้ยอยากขี้เหร่มากเลยมีแต่คนน่ารักมาส่งของให้ เมื่อวานก็พลอยวันนี้ก็เอลตูน thank you จ้าเอลตูน ขอให้เจริญเจริญนะหนูนะ ขนมจีนด้วยขอบคุณจ้าขนมจีน โอ้ยมีแต่ผู้หญิงให้กูจะรั่ว ยกเว้นเทพเปียโนเทพเปียโนเขาบอกว่าเขาส่งเยอะแล้วแต่ว่าเขาบอกให้ผมไลฟ์เขาบอกว่าถ้าผมไลฟ์เนี่ยเขาจะมาส่งให้ แต่หลับอยู่ น้องสวัสดีจ้า น้องเจหลีเจลี น้องเจลีก็น่ารักนะเนี่ยก็ สวยนะเนี่ยขอบคุณนะจ้าน้องโอ้ยกูมาอีกแล้ว ผู้หญิงให้อีกแล้วโอ้ยอยากขี้เหร่ว่ะ อุ้ยอยากขี้เหร่ทำยังไงดีวะ หุย อี ไปเอาส้อมทิ่มหน้าตัวเองดีกว่า น้องเจลีนี่ก็น่ารักมากนะครับ เอฟ ซี ไปดูน้องใน TikTok นะครับเต้นเก่งมากนะครับ ใช่น่ารักมากเลย โอ้ยมีแต่คนน่ารักมาส่งให้ ไม่ต้องแคปนะไม่ต้องแคปนะ ไม่ต้องแคปนะ ขนมจีนสวัสดีจ้า ใช่น้องเต้นเก่งนะครับ โอ้โหวันนี้ มีน้องเอลโตน้องเจียลิน้องขนมจีนส่งให้ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เฮ้ยพี่ชื่อเดมอนเมสเลยเหรอ เท่จัง <laughs> โอ้เป็นเดมอนเมสขอบคุณพี่ โอ้โหน้องเจลี่มาแล้วพอพอนะ พอแล้วนะครับทุกคน ไม่ต้องส่งแล้วนะครับตอนนี้ผมเหรียญเยอะนะครับ เอ้ยพอพอพอแล้วน้องพอแล้วโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โหพอแล้วน้องขอบคุณจ้าฝากไปตามน้องเขาเยอะๆนะครับ พี่เหรียญเยอะแล้วตอนนี้ เมื่อวานเหรียญเยอะแล้วเมื่อวานพลอยให้มา เอาไปแลกได้สี่หมื่นกว่าเหรียญอะเมื่อวานอะ ได้สิงโตกับ ยูนิมาเอาไปแลกอะสี่หมื่นกว่าเหรียญอะรวยเลยอะ ส่งหนวดได้อีกเยอะตอนเนี้ย ส่งหนวดได้อีกกี่ครั้งวะเนี่ย หนวดครั้งละร้อย มีสี่หมื่นส่งได้อีกสี่ร้อยครั้งอะหนวดอะ <laughs> ผมส่งแค่หนวด ประหยัด เอฟ ซี ส่งครั้งละร้อยตกครั้งละร้อย ใช่คนก็ตามเยอะกว่าผมอีกมั้งน้องๆอ่ะ สองล้านแปดโอ้โห เอลตูนเท่าไหร่สี่แสนแปด ไปตามน้องๆเขาเยอะๆนะครับ ใช่ผมส่งแค่นั้นแหละหมวกกับหนวด ส่งน้อยๆส่งบ่อยๆ เน้นคนเรียกชื่อ เอฟ ซี ถ้าส่งชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวอ่ะ เขาขอบคุณทีเดียวไงเข้าใจปะ ถ้าส่งชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวนะครับเขาก็จะดีใจมากแล้วเขาจะขอบคุณเราทีเดียวไง แต่เราส่งหนวดอะ ขอบคุณทุกรอบอะหลายรอบร้อยรอบอะเรียกชื่อ ค่อยๆแยบ ขอบคุณครับนี่เป็นไงล่ะเห็นปะนี่ร้อยหนึ่งอะขอบคุณอะ ขอบคุณครับเห็นไหม เชื่อผมเถอะ ขอบคุณครับ นี่เป็นไง ส่งหนวด มันเหมือนการแบบ อ่าขอบคุณครับนี่พี่อาร์ตนี่เป็นไงล่ะพอแล้วเมื่อย เมื่อยพี่พอแล้ว แต่มันจะได้แบบขอบคุณเบาๆโอ้ขอบคุณครับพอก่อนพี่พอก่อน เมื่อยพี่มันไม่ใช่แบบขอบคุณแรงอะเข้าใจป่ะ ถ้าเป็นแบบชิ้นใหญ่มันจะแบบโอ้โหพี่ พี่อาร์ต พอแล้วพี่พี่พอพี่พอก่อนพี่พอเลยนี่ชิ้นใหญ่มันเป็นงี้ แต่มันขอบคุณแรงกว่า แต่ไอชิ้นเล็กๆอ่ะขอบคุณแบบ แบบ โอ๊ยเฮ้ยขอบคุณก็ได้วะประมาณนั้นอะ เบาๆเบาๆขอบคุณเป็นมารยาทอะ <laughs> ผมอย่างนี้เลย ทุกห้องอะหนวดหมด ถ้าหนวดมาผมไม่ละ เอฟ ซี เตือนผมหน่อยนะครับเดี๋ยวอีกผมต้องออกตอนสิบครึ่งที่เนี่ยสิบเอ็ดครึ่งสิบสองครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ่ายสามครึ่งถ้าบ่ายสามครึ่งเมื่อไหร่บอกผมหน่อยนะครับผมต้องออกไปนะครับ เทคนิคนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่คือเทคนิคนะครับเหมือนถ้าเราจะจีบสาวอะเราไปซื้อแบบ สมมุติเราไปซื้อ ไอ้แพงๆให้เขาเขาเลยอะ เขาก็จะแบบโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะแต่ถ้าเกิดซื้อทุกวันวันละนิดอะ โอ้ยพี่คนนี้น่ารักจังมาอีกแล้ว พี่คนนี้น่ารักจังมาอีกแล้ว โอ้ยพี่คนนี้มาอีกแล้วเหรอ พี่คนนี้น่ารักจัง อ๋ออีกหกนาทีโอเค ทำมาพี่ ทำมานะครับหมอสมเกียรตินะครับ ผิวไม่ได้ดูเลยตอนนี้แค่เลิกกินเหล้าครับกินเหล้าน้อยน้อยลง อ๋อพี่พศเห็นพี่พศเขาติดต่อพี่ลินลี่เหงียนมาบอกว่า ใช่ไหมครับโหนกระแส พี่พศ เออเดี๋ยวให้วลิตเออ เอฟ ซี เดี๋ยวให้วลิตติดต่อดีกว่าพี่ลินลี่เหงียนมันเขาดังนี่ตอนนี้ใช่ไหม จองตัว ผิวหน้าผมไม่ค่อยเป็นไรแล้วพี่ตอนเนี้ย สิวก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วพออายุเยอะ ติดต่อเลยครับกำลังดัง ผมไม่ได้ตลกผมอารมณ์ดีเฉยพี่ เสื้อคอสองสวยมากได้ยังอะครับคอสองเป็นไงมั่งได้ยังพี่พี่ตัดดีไหมเย็บดีไหมอะ ถ้ามีตัวไหนเย็บไม่ดีอะไรบอกนะครับเดี๋ยวไปบอกน้องไอ้ให้เลยนะครับ สวยใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ อ๋อลิลลี่อายุสามสี่ก็เท่าผมอะ ไอ้ฮิตน้องบ่าวมึงไม่ทำงานเหรอ น้องบ่าว ยันหว่างน้องบอกไม่อ่านเม้นเลย เปียโนน่าจะหลับอยู่ครับ อยากได้รุ่นแรกเหรอ สินสมุทรสวัสดีน้องสินสมุทร นี่นะครับน้องสินสมุทรนะครับนักมวยวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ เอฟ ซี นะครับไปตามน้องได้นะครับสินสมุทรนะครับ อาควาแมนนะครับ สินสมุทรสวัสดีน้อง ชอบเสื้อมาก ชอบใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินถือกล้องลงไปก็ได้ ไม่น่าจะลืมอะไรแล้ว แป๊บนะ รุ่นไหนเจ้าของบริษัทบอกพอก่อน คืออะไรอ่ะ พี่เคิลกลับแล้วเหรอคืออะไรครับ พี่เคิลกลับแล้วเหรอคืออะไร คืออะไรพี่เคิลกลับแล้วเหรอ พี่ขึ้นกลับไปเหรอ อ๋อมีคน ดี เอ็ม มาซื้อเสื้อครับ จริงๆอะไอ้คอสองอะถ้าผมจะผลิตเพิ่มก็ทำได้พี่แต่ว่า มันอยากเท่อะ มันอยากเท่อะ มันอยากเอาไป act อะก็จะแบบแบบอยากไป act อะเปิดพันตัวแล้วหมดอะ อยากทำเท่อะ เพราะผมไม่เคยมี feel นี้เลย ผมอะไม่เคยมี feel นี้เลย เอฟ ซี ผมคิดว่า ตอนทำตอนแรกอาจจะคิดว่าขายได้แค่สิบยี่สิบตัว รอเสื้อที่พี่ใส่อยู่นะเอ้ยอูโน่ ได้น้องเดี๋ยวกลับไปขายเลยทักมา เลิกใส่แบรนด์เนมแล้วกูอะ ขายเสื้อตัวเองอูโน่ อุ้ยเฮียป้ายยังไม่ได้เอาออกเลยกูใส่ขี้โม้เลิกใส่แบรนด์เนมกูรั่วอีกแล้ว <laughs> จะรั่ว ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งซื้อ ซื้อนานแล้วแต่ว่า ซื้อนานแล้ว เอา พลอยน้อง
สวัสดีค่ะมีคนบอกว่าให้มา
โอเควันนี้ไม่ต้องส่งอะไรนะพี่ไปแลกเหรียญได้มาสี่หมื่นกว่าเหรียญอะ
อ๋อ พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพลอยจ๋า
สวัสดีค่ะหนูหนูเพิ่งขึ้นประมาณหนึ่งนาทีก็รีบกดมาหาพี่นิกกี้เลย
อ๋อได้ เอฟ ซี เดี๋ยวเออเดี๋ยวร้านผมปิดเมื่อไหร่ไปต่อร้านพลอยนะครับเพราะว่าผมรู้มาว่าถ้าเกิด เอฟ ซี ไม่เข้าร้านไอ้พลอยเดี๋ยวไอ้หินมันจะไลฟ์
<laughs> เออขอบคุณค่ะพี่นิกกี้ขอบพี่พี่พี่นิกกี้ขอบคุณนะคะหนูหนู
เฮ้ยขอบคุณเรื่องอะไรน้องขอบคุณทุกวันเลย
ไม่ได้ชวนตอนนานแล้ว ไม่รู้ว่าอยากขอบคุณไง
เห็นเปียโนเขาบอกเขาดีใจมากเลยครับบอกว่าเขาไปส่งอะไรให้หนูด้วย
อ๋อใช่ใช่เปียโนอ่ะมาส่งของขวัญตอนหนูไลฟ์กับพี่ขนมจีน
อ๋อเออเห็นเขามาโม้พี่บอกเขาสนุกมากเลยครับไปส่งให้หนูแล้วเขาไปส่งให้พี่ขนมจีนแล้วเขาก็ไปส่งให้ ให้หินเขาไปส่งให้ไอซ์
เออ เอ้ยขอบคุณค่ะใช่ใช่เมื่อวานหนูก็ไปส่งของขวัญเอ้ยแต่ว่าของขวัญเปียโนสวยมาก
เออบอกน้องไอซ์แล้วว่าเออให้ส่ง เสื้อไปที่น้องไม่รู้ว่า พี่ไอซ์ทักไปยังแต่ว่าพี่ตอบถามน้องไปในอจน้องยังไม่ได้ตอบพี่เลยที่อยู่
แต่ว่าหนู หนูหนูอุ้ยจริงเหรอหนูเคยหนูแต่ว่าหนูเคยส่งที่อยู่ไปเดี๋ยวหนูขอโทษนะ
อ๋อโอเคแล้ว
ขอโทษค่ะ
แล้วแล้ว ให้ส่งที่เดียวกันไหมระหว่างเสื้อน้องกับเสื้อพี่เคนส่งที่เดียวกันไหมหรือว่า ยังไงดี
หนูก็ไม่รู้ที่อยู่พี่เคนเหมือนกันอ่ะหนึ่ง
อ่ะงั้นส่งไปที่เดียวกันนะสี่ตัว ถึงมือหรือไม่ถึงมืออันนี้ก็แล้วแต่หนูก็ไม่เป็นไรแต่ส่งไปให้สี่ตัว
พี่ขอบคุณค่ะ ได้ ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ เอฟ ซี บอกเลยได้ได้ได้
หัวจะปวด
โอเค เอฟ ซี เดี๋ยวน้องพลอยจ่ายเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน เอฟ ซี ครับเดี๋ยวจบจากไลฟ์ผมแล้วไปต่อที่ห้องพลอยนะครับเพราะว่าไม่งั้นไอ้หินมันจะเข้าไปไลฟ์
ได้ได้พี่ พี่หินมาเนี่ยเมื่อกี้พี่หินสวัสดีค่ะ
มันมามันมาดักคนมันมาดักคนเพราะมันรู้ว่าพอพี่เลิกไลฟ์อ่ะคนต้องไปต่อ เอฟ ซี สัญญากับผมนะครับไปห้องพลอยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไอ้หินมันจะไลฟ์แล้วคนดูเยอะนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่นิกกี้ขอบคุณนะคะ
จ้า เอฟซี ครับบ๊ายบายครับทุกคนพลอยเจอกันน้อง
ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า